สวัสดีค่ะเด็กๆและพี่ๆทุกคนยุค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆกับเด็กๆทุกคนวันนี้อยู่ในช่องวันนี้แอนวายุคิดชแนลเด็กโกฟอชินทูครับ
ไม่หญิงด้วย
ใช่มันมีชงมาชูแฮปปี้ วันนี้ถึงกับบทที่สองกันแล้วอันนี้อ่านว่า
ช้าง
พอ อุไม่ใช่ พออูโพ
เออเจอเจอ
พออาภาภูผามใช่เลย ใช่ถูกแล้ว ภูผา พ่อแม่ หาให้ ขอบคุณ ดีใจ ดูแล กอด น้องเราหายเป็นสีเหลือง เสื้อแดงๆมาทุกคน เขียวด้วย โอเคค่ะ ภูผามีแม่ โอ้ไม่ใช่ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อ ให้
เติมมันค่ะเติมมัน
ภูผา มา หา พ่อให้ภูผา ไป
เติมมันค่ะ
ดู พ่อให้
เขียนเขียนดังค่ะ
ภูผา
เขียนดังค่ะ
ดูแล ใบโบ
วายุเจเจสอนเด็กๆอยู่เด็กๆเรียนหนังสืออยู่
พ่อให้ ไม่ใช่พ่อให้ภูผา ไปดูแล ใบบัว เยี่ยม
เยี่ยมทำไม มันขี้เกียจเอื้อ ปวดเต้า
โอ้โหรีบมาสอนน้องๆไม่มีเวลาเลยหวีผมเลยเหรอคะ
มามา
<laughs> อ่ะต่อค่ะหน้าไหนต่อคะเดี๋ยวน้องๆรอน้องๆกับพี่ๆรออยู่น้องๆกับพี่ๆรอฟัง
มา
โอเคค่ะกอไก่
เฮ้
อ่านว่าอะไรคะน้องๆกอไก่อ่านว่า
เฮ้เฮ้
กอ
ไปนอนเลยเดี๋ยวน้องๆที่จะบอกให้
จอจานอ่านว่าจอ
เก็บของเล่นก่อนเก็บอันนี้ก่อน เก็บ
ที่ตอบนี้
เอาอ่านต่อสิ
แต่ <laughs> เอาใหม่นะคะกอไก่
นี่
อ่านว่ากอ
นี่
จอจานอ่านว่าจอ
นี่
ไม่น่าพูด ตอบันตักอ่านว่าตอ
ใช่ค่ะ
ทอชดาอ่านว่าชอ
อืม
โอเคต่อไปดอเด็กอ่านว่าดอตอเต่าอ่านว่า ตอปอปลาอ่านว่า
เอา
ไม่ใช
มัน่พูดดิ
นั่งไม่เรียบร้อยเหรอคะ
อืม เอาบัวบาบาบาไม่ทำเด็ดเดี๋ยวเหรอ
โอ้ยไม่
ไม่ทำเด็ดเดี๋ยวเหรอ
ดอเด็ก
ขาขาแล้วนี้
อ่านว่าดอ
แม่ขาสิ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
เออแตก
บอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอ
นี่เหมือนเดิม
โอ โออ่างอ่านว่า อ
อืม
ขอไข่อ่านว่าขอ พอ พอพึ่งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ งองูอ่านว่างอ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอพอ มอม้าอ่านว่ามอ รอเรืออ่านว่ารอ รอเรืออ่านว่ารอ รอลิงอ่านว่ารอ โอ้ มาถึงบทที่สามกันแล้ว งอค่ะทุกคน อ่านไม่ออกคราวนี้เจ๊ไม่เคยเป็นบทที่สามเลย แต่ก็พอได้นะคะจี เจ๊ได้แต่นั่นเนี่ย ภูผา พา ภูผา หา นี่เจอ่านไม่ได้เพราะเราอยู่วันที่สามกันเจอ่านไม่ออกกันทุกคน บายบายเดี๋ยวเจ๊ไปฝึกก่อนนะ แกล้ง เราไม่ได้อยู่ถึงบทนั้นกันสักหน่อย บทนี้เรายังไม่ได้อ่านเลย เดี๋ยวบทนี้เรายังไม่ได้อ่านเลย โอเคอ่านกันเลยดีกว่า กอไก่อ่านว่าอะไรคะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่นะคะอ่านว่า ขอ ขอไข่นะคะขอขวดนะ ขอขวดอ่านว่าขอ ขอควายล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกขอควายอ่านว่าคอ ขอคนล่ะขอคนอ่านว่าขอ คอนะคะคนไม่ใช่คอดื้อ ชอชิงอ่านว่าชอโอ้ my god คอละครังอ่านว่าคอ งออ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอชอกระชึงอ่านว่าชอ ต่อไปยอหญิงอ่านว่ายอ ไม่ใช่ เราใช้ดาโอ้ย เราใช้ดาอ่านว่าดอ ตักตะวันตักอ่านว่าตอ ใช่ ตะวันตักอ่านว่าตอนี่แหละถูกแล้ว ทอฐานอ่านว่าถอ ทอมันโทอ่านว่า ทอ ตอเต่าอ่านว่าตอ นอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ทอถุงอ่านว่าทอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอทงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่าหนอ ปอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าพอ ฝาอ่านว่าฟอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าผอ มอไม้อ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ รอลิงอ่านว่า รอ วอแหวนอ่านว่าวอ ฮอสลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสือก็อ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่ารอ ไม่ใช่รอจุฬาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอฮอนกอ่านว่าฮอ บายบาย ถ้าใครอยากซื้อกดได้ที่กระดิ่งใต้แมวนะ กดได้ที่คอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะมาบอก เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นจากไหน และหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีแต่ความรู้ให้อย่างเดียวนะคะ อีให้เราฝึกภาษาด้วย ไม้จากครูไม้เอกไม้อะไรมีหมด ไม้โทไม้ตรี มีถึงบทที่เท่าไหร่เลยเนี่ย เก้า บทที่สิบ บทที่สิบเอ็ด บทที่สิบสองนี่ปะ โอเค มันมีบทที่สิบเอ็ดเลยนะนี่ถึงว่าเล่มนี้เสียเงินแล้ว คุ้มมากๆเลย บ๊ายบายคิมิโนโตะ ชิโนะคิโนะเดย์